สินสอด วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสินสอดครับ
หก มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สาวสุดจะทน บุกพังบ้านฝ่ายชาย เพราะเคยเรียกสินสอดแสนห้าแต่ว่าที่สามีมีแค่ห้าหมื่นอันนี้ก็โหดเหลือเกิน
มาทำลายข้าวของของคนอื่นจั่งซี้บ่ได้เด้อนี่เด้อ
มันสิบายได้จังไดเนาะนาง
เบิ่งตู้เย็นเขามันก็อันนี้เบิ่งดูนี่
เรื่องเงินเงินทองทองในงานแต่งไม่เคยจบง่ายๆเลยนะครับ บางคู่อาจไม่มีปัญหาเลย แต่บางคู่ต้องแตกหักเลิกราทั้งที่รักกันมานาน เพราะคำว่า สินสอดคำเดียว หลายคนอาจจะเคยได้ยิน หรือเถียงกันเองในวงข้าว วงเหล้าหรือแม้แต่ในห้องนอนว่าทำไมต้องมี เรียกเท่าไหร่ถึงจะเหมาะ เขาให้กันจริงหรือแค่พิธี ผมเห็นหัวข้อนี้ถูกหยิบยกมาถกกันในพันทิปมาเป็นสิบสิบปี บางกระทู้ร้อนแรงจนแทบลุกเป็นไฟ ใน Facebook Twitter ก็มีดราม่าทุกเดือน บางครั้งไปไกลถึงข่าวทีวีเลยก็มี เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะไม่สรุปว่าใครผิดใครถูก แต่ผมจะพาไปฟังเสียงของคนธรรมดาที่มีมุมมองหลากหลายเรื่องสินสอดครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ความเห็นจากชาวพันทิปครับ
กระทู้นี้ชื่อ ให้พ่อแม่ตัดสินใจเรื่องสินสอด คร่าวๆก็คือ เจ้าของกระทู้เนี่ยเขาเป็นผู้หญิง ซึ่งมีน้องชายกำลังจะแต่งงานในปี หกแปด ส่วนตัวเจ้าของกระทู้จะแต่งงานหลังจากนั้นอีกหนึ่งปี คือปี หกเก้า ซึ่งแฟนของเจ้าของกระทู้ก็คุยกันไว้แล้วว่าจะให้สินสอดเป็นเงิน สองแสน บวกทอง สอง บาท เหมือนเรื่องนี้คุยกันจบไปแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตอนนั้น แต่ปัญหาก็คือไอ้ตัวน้องชาย ดันไปคุยกับแฟนตัวเองว่าจะให้สินสอดเป็นเงิน สี่แสนกับทอง สี่ บาท เท่านั้นแหละเป็นเรื่องเลย พ่อแม่เจ้าของกระทู้ต้องมานั่งคิดใหม่ ทำไมลูกชายไปขอเขาต้องเสียเท่านี้ ทำไมลูกชายเขามาขอเราได้เงินมาเท่านี้เองวะ เลยจะขอคุยใหม่กับแฟนเจ้าของกระทู้เรื่องจำนวนสินสอด และเจ้าของกระทู้ก็ปิดท้ายกระทู้ตามนี้ ถ้าแฟนไม่สู้แล้วเราเลิกเราจะดูแย่มากไหมคะ เราเลือกให้พ่อแม่ตัดสินใจทุกอย่างค่ะ
ผมอ่านจบแล้วปวดตับแทนแฟนเจ้าของกระทู้จริง ๆ ครับ คุยกันจบไปแล้วเพราะเจ้าน้องชายตัวแสบของเจ้าของกระทู้แท้ๆ งานเข้าเลย มาดูคอมเมนต์ของชาวพันทิปกันบ้างนะครับ คอมเมนต์ที่ หนึ่ง ไม่มีใครมารู้กับเราหรอกจะได้สินสอดเท่าไหร่ถ้าไม่ให้พิธีกรประกาศออกไมค์ตอนวางสินสอดก็วางหลอกๆได้ทั้งนั้นแหละ อยากวางหนึ่งล้านก็วางได้ ให้จริงสองแสนก็อยู่ที่การตกลงกัน พ่อแม่คุณอยากได้สินสอดก็ดี แต่ดูกำลังของลูกเขยด้วย พ่อแม่ผู้หญิงเรียกสินสอดสูงๆ ฝ่ายชายขอบายก็เยอะครับ อย่ามั่นเกิน ถึงเขาไม่ขอบายเขาก็อาจจะชะลอการแต่งงานเอาไว้ก่อนได้ ชีวิตของคนสองคนอย่าให้ใครมาเขียนให้ครับ แต่งงานกันไปก็ต้องแยกกันอยู่ด้วย ไปสร้างครอบครัว ถ้ายังจะมาอยู่บ้านพ่อแม่ใครสักฝ่ายนี้ก็อย่าแต่งเลยนะ ปัญหาจะตามมาอีกแน่ ถ้ายังไม่มีบ้านตัวเอง
อันนี้จริงผมก็ว่าอย่างนั้นครับ
คอมเมนต์ที่สอง ถ้ารักกันจริงพยายามหาทางเอาชนะและผ่านค่าสินสอดที่คาดว่าแม่จะเรียกแพงๆให้ได้ ใช่ครับ ถ้ารักกันจริงเราช่วยกันจนผ่านไปได้นั่นแหละ คอมเมนต์ที่สาม ถ้าอยากให้ทัดเทียม ก็ช่วยฝ่ายชายจ่ายค่าสินสอดค่ะ อืม ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ คอมเมนต์ที่สี่ ลองแย่ๆถามแม่ดูว่าจะเอาสินสอดเท่าไหร่ยังไง ใช่ครับ เจ้าของกระทู้ควรไปเก็บข้อมูลเบื้องต้นในฝั่งตัวเอง มาบอกแฟนให้ตั้งตัวก่อน คอมเมนต์ที่ห้า เป็นเราจะช่วยจ่ายค่าสินสอดเพิ่มนะ ไงก็เข้าแม่ตัวเองอยู่แล้ว เพิ่มให้อีกสองแสนทองสองบาทเลย คอมเมนต์นี้แมนมากครับ คอมเมนต์ที่หก ลองคุยกับครอบครัวดูค่ะ เหลือเวลาอีกปีในการหาเงินเพิ่ม ถ้าอยากได้เยอะก็ช่วยกัน ถ้ารักกันจะผ่านไปได้ แต่ถ้าจะเลิกเพราะสินสอด คงน่าเสียดายวันเวลาดีๆนะ สินสอดไม่ได้การันตีความรักอะไร อยู่ที่คนสองคนมากกว่า ชีวิตคุณทั้งชีวิตเลยนะ คิดดีๆ ใช่ครับ ถ้ารักกันจริง เทียบกับเงินแค่สองแสนนี่ น้อยมากเลยนะครับผมว่า
จริงๆ ผมไม่ได้ตั้งใจมาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ว่าจะคัดเฉพาะอันที่น่าสนใจ แต่กระทู้นี้มีแค่ สิบสอง คอมเมนต์ และก็น่าสนใจทุกคอมเมนต์เลยครับ ในสักแง่มุมหนึ่ง เลยเอามาทุกคอมเมนต์เลยละกัน มามาต่อกันเลยนะครับ คอมเมนต์ที่ เจ็ด อยากก็เลิกไปดิ สิทธิ์ของคุณน่ะ อยากทำอะไรทำเลยจ้า ถ้าอยากทำก็ไม่ต้องมากลัวดูแย่จ้า ผมก็เห็นด้วยนะครับ ถ้าเงินสินสอดมันสำคัญกว่าความรัก ผมว่าก็ควรเลิกครับ คอมเมนต์ที่ แปด แม่คุณมีหน้าตาขนาดไหนหรอ ถึงอยากได้สินสอดเยอะๆ แหมเมนนี้แอบแรงครับ คอมเมนต์ที่ เก้า จังหวะนี้คุณคือคนกลางที่เหนื่อยสุดจริง ๆ ครับ ถ้าตัวเลข สอง กับ สอง นี่คุยกันมานานแล้ว แล้วจะมีอัพเป็น สี่ กับ สี่ ก่อนแต่ง สอง ปีนี่ โหดนะ แต่ถ้ายังไม่คุยกัน คุณต้องคุยกับที่บ้านคุณก่อนว่าจะเอายังไง บวกขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว หนักใจแทนครับบอกเลย คอมเมนต์ที่ สิบ ถามแม่ก่อน เอาเยอะๆแล้วคืนไหม ถ้าคืน ก็ไปหายืมคนละแสนแสน หรือเขียนเช็คหนึ่งล้าน สิบ ล้านลงไปเลย สมัยนี้ไม่มีใครเขาวางเงินสดแล้ว มันเก็บยาก อีกอย่าง ปากบอกไม่เอา ถึงเวลาจริงเอาไปทั้งถุง เงินแสนแสนไม่ใช่หาง่ายๆนะ สังคมสมัยนี้เงินหายาก คนเป็นพ่อเป็นแม่ควรวางตัวให้ถูก แก่และจะใช้เงินอะไรเยอะแยะ ให้ลูกไปทำทุน เลี้ยงลูกไม่ดีกว่าเหรอ เห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้ครับ
คอมเมนต์ที่ สิบเอ็ด อยากเลิกก็เลิกไปค่ะ หรือถามแม่ว่าถ้าแฟนคุณไม่มีเงินสินสอดเท่าน้องคุณแล้วจะให้คุณเลิกไหม เพราะคุณให้แม่ตัดสินใจอยู่แล้ว <laughs> เม้นนิดเด็ด คอมเมนต์ที่ สิบสอง ถามนิดนึงครับว่า แฟนที่คบกันมานี่มีความรักกันบ้างไหมครับเนี่ย ขอตอบคอมเมนต์นี้เลยครับ เจ้าของกระทู้เขาให้แม่ตัดสินใจครับ
ก่อนจะไปถึงกระทู้ที่สอง คำถามที่ว่า ค่าสินสอดเท่าไรดี เพื่อนๆน่าจะสนใจ รวมถึงตัวผมด้วย ก่อนหน้านั้น ถ้าให้ผมประเมินใครสักคน อย่างน้องสาวผมหรือเพื่อนผม ผมคงประเมินไม่ออก ว่าต้องกำหนดค่าสินสอดเท่าไหร่ ผมพยายามหาข้อมูล สิ่งที่ผมเจอใกล้เคียงที่สุด น่าจะเป็นโพสต์นี้ใน X เป็นทฤษฎีจากข่าวปด ตัวอย่างเช่น นางสาวส้ม ค่าสินสอดเริ่มต้น สามหมื่น บาท ถ้าพ่อเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ก็บวกไปอีก สามแสน ส่วนออปชั่นส่วนตัวก็พวกการศึกษา ถ้าจบต่างประเทศพวกยุโรปอเมริกาก็บวกไปอีก สี่แสน แต่ถ้าจบราชภัฏก็บวกหมื่นเดียว และถ้าจบรามหรือสุโขทัยเป็นศูนย์ เฮ้ย มันไม่ใช่ปะ มันจะเป็นศูนย์ได้ไง ก็ต้องบวกบ้างปะ จะน้อยจะมากก็ว่ากันไป
เอาเป็นว่ามันก็เป็นทฤษฎีหนึ่ง ที่เขาเขียนเอาไว้เป็นหลักเป็นการ เรื่องถูกผิดขนาดไหนผมไม่แน่ใจจริงๆ ปี สองห้าสองหนึ่ง ก้อยอรัชพรโพสต์ ส่วนตัวคิดว่าควรยกเลิกระบบสินสอด แนวคิดการวัดค่าผู้หญิงด้วยเงินจะได้หมดไปสักที
อันนี้คือความคิดของเธอ ณ เวลานั้นนะครับ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครอบครัวสาว สิบเจ็ด ยื่นข้อเสนอให้สมรัก ยกขันหมากแลกจบคดีสินสอด หนึ่งจุดแปด ล้าน งานนี้เจ้าตัวลั่นแรง ไม่ตกลงไม่แต่งเด็ก ยันสู้คดีพรากผู้เยาว์ถึงที่สุด เรื่องเฮียสมรักไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ผมไม่ทันได้ตาม
ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ อี พี นี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ